บันดาลโชคลาภความรักประสบความสำเร็จดั่งใจปรารถนา สู่การบูชา ลักษมีคเนศบูชาทองคำแท่งพระแม่ลักษมี และทองคำแท่งพระพิฆเนศคู่กันเพื่อเสริมให้ดวงชะตาดียิ่งขึ้น ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% น้ำหนักทอง 0.3 0.6 และ 1 กรัม เริ่มต้น 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
คืนนี้ต้องติดตามกันในส่วนของเงินเฟ้อ CPI เวลาทุ่มครึ่งนะครับผมนะก็มาดูกันว่านะครับตลาดจะตอบรับในทิศทางใดนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็ยังมองบ่งบอกว่านะครับตอนนี้ถ้าหากเรามองภาพรวมใหญ่เนี่ยนะครับก็ยังเป็น bullish trend นะครับผมนะฉะนั้นนะครับระหว่างการที่จะเป็นขาขึ้นแน่นอนครับว่ามันก็จะมีการพักตัวลงเป็นระยะระยะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับทุกการพักตัวเนี่ยนะครับจะได้ไฮใหม่เสมอนะครับผมมองอย่างนี้นะครับฉะนั้นนะครับในกรอบนะครับในระยะสั้นในช่วงนี้นะครับหากใครนะครับในการลงทุนระยะสั้นเนี่ยผมก็ยังมองว่าสามารถซื้อในกรอบได้นะครับตราบใดที่ไม่หลุดนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่ง2แนวรับเนี่ย2,900 2,880นะก็จะเป็นโซนที่แบบเก็บของนะครับผมแล้วก็ไปรอขายแถว 2,920 2,930 นะครับผมได้ 2,930 นะครับออกนะครับรอซื้อใหม่เล่นกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตั้งจุดคัดไว้ซะนะครับทุกครั้งที่มีการซื้อขายตั้งจุดคัดไว้ที่ 2,930 นะครับ 2,880 นะครับเพื่อปกป้องความเสี่ยงนั่นเองนะครับผมนะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับก็แบ่งเงินนะครับมา invest นะครับอาจจะไม่ต้องสูงมากนะครับเราเหลือไม้เผื่อๆสำหรับทองคำเนี่ยมันหลุดแนวรับใหญ่นะครับผมหรือในช่วงของทองคำมีจังหวะการพักตัวเนี่ยนะครับจะเห็นว่าทุกการพักตัวเนี่ยอาจจะเห็น 500 ถึง 1,000 เนี่ยเราก็จะเผื่อสำหรับไม้ดังกล่าวที่อาจจะลงไปให้ถึงด้วยนะครับผมนะฮะเล่นได้เล่นแต่ว่าเผื่อไม้ใหญ่ๆไว้หน่อยนะครับเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยมันมีการพักตัวตามมาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับฉะนั้นกรอบการลงทุนก็ยังมองว่านะครับก็ไม่เบรก 2,930 เดี๋ยวก็ตกลงมานะครับเหลือ 2,900 นะครับ 2,900 2,880 ไม่หลุดเดี๋ยวก็ตกขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับผมจนกว่าจะเลือกเทรนด์หรือทิศทางต่อไปนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับ Gold Spot อยู่ที่ประมาณ 2,915 นะครับราคาทองออสซิเปิดตลาดเช้านี้น่าจะขายออกอยู่ราวๆประมาณ 46,550 บาทนะครับก็ถือว่าไม่แย่เลยแล้วก็เงินบาทในช่วงนี้ก็อ่อนหนุนด้วยนะครับก็ ในส่วนของมุมของราคาทองไทยผมก็ยังมองว่านะครับก็ตราบใดที่ยังไม่หลุดประมาณ 45,800 46,000 เนี่ยยังสามารถเทคเข้าซื้อระยะสั้นได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ไปลุ้นเป้าอย่างน้อยๆ 46,500 นะครับแล้วก็ 47,000 นะครับซึ่งเป็นแนวต้านที่เคย test ไปแล้วนะครับผมแล้วก็แนวต้านอย่างมากก็ 47,450 ซึ่งเป็น high เดิมของปีนี้นะครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง